สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราช่องพูดได้ไหม
พูดได้ไหม ทุกคนเคยเห็นไหมคะว่าเศษอาหารเนี่ยเป็นปัญหาอย่างมากสำหรับพ่อค้าและแม่ค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่งกลิ่นเหม็นและเศษอาหารที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ทันนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปหาคำตอบว่าแม่ค้ากับพ่อค้าเนี่ยรู้สึกยังไงกับปัญหาเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปถามพ่อค้าแม่ค้ากันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่พรทิพย์ค่ะ
ค่ะ
ร้านป้ากระเทยค่ะข้าวราดแกงร้านป้ากระเทย
ค่ะ ตั้งอยู่ในตลาดน้อยของมอนะ
ค่ะ อยู่โดมสองค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถามคุณแม่ว่าคุณแม่นะคะ เคยเจอกับเศษอาหารที่นิสิตเคยทานไม่หมดบ้างไหมคะ
เจอจ้า
แล้วคุณแม่รู้สึกยังไงคะกับนิสิตส่วนน้อยที่ทานข้าวไม่หมดค่ะ
อาจจะเป็นปกติของคนอาจจะกินน้อยก็ได้ลูก
ค่ะอ่าใช
ค่ะ ค่ะ อาจ่จะกินน้อยจ้า
ค่ะ อ่า แล้วคุณแม่เนี่ยจัดการกับเศษอาหารที่นิสิตทานไม่หมดยังไงกันบ้างเหรอคะ
เอาไปให้หมูค่ะที่บ้าน
อ่าให้หมู
จะจะมีคนมาเอา
อ๋อ อ๋อ แค่นั้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ จะมาเอาทุกวัน
มาเอาทุกวันอ่า
ค่ะ
ค่ะแม่มีความรู้สึกอย่างไรคะที่อ่านำเศษอาหารไปให้สัตว์แล้วก็ไปทำปุ๋ยคะ
ค่ะ
รู้สึกดีจ้ะ
อืมอืม
ที่ได้เอากลับคืนไป ใส่เป็นปุ๋ยหมักหรือจะเอาไปให้หมูไปเลี้ยงสัตว์จ้ะ
อ่า ค่ะ
ถือว่าเป็นประโยชน์นะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
เออเป็นประโยชน์ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณแม่มีอะไรอยากบอกกับนิสิตที่นิสิตทานข้าวไม่หมดบ้างไหมคะ
ถ้าใครทานน้อยก็ขอให้บอกค่ะถ้าทานเยอะเพิ่มข้าวได้ค่ะ
ค่ะ
ขอให้บอกค่ะ
อ่า ค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ให้พวกเรานะคะ ได้มาสัมภาษณ์คุณแม่แล้วก็ได้ความรู้จากคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะคือปัญหาและคำตอบจากแม่ค้านะคะ เรื่องขยะอาหารนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปของเรานะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากนิสิตนะคะที่ทานข้าวไม่หมดนะคะ หรือว่าทานข้าวน้อย เราสามารถบอกกับพ่อค้าแม่ค้าได้นะคะว่าให้ลดปริมาณลงเพื่อเป็นการลดการเกิดเศษขยะอาหาร แล้วก็ลดการแบบทอดตันให้ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาทานข้าวที่ตลาดน้อยกันเยอะๆนะคะ มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าตลาดน้อยกันค่ะ ค่ะ ถ้าชอบพวกเรานะคะ ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้
subscribe กันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ